ชีวิตดำรงอยู่เพียงชั่วหนึ่งขณะของธาตุรู้ที่เกิดขึ้นรู้ ถ้าไม่มีธาตุรู้จะมีเห็นไหมคะ จะมีคิดจะมีจำไหม ก็ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นรู้ได้ยังไง ต้องมีผู้ที่ตรัสรู้ จึงมีความเข้าใจที่มั่นคงว่านะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่บำเพ็ญบารมีที่จะรู้ความจริงและทรงแสดงความจริง จนมีผู้ที่เข้าใจตามรู้ตามประพฤติตามประจักษ์แจ้งธรรมะตาม จนถึงเรา ขณะนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ยินได้ฟัง เหมือนพืชเชื้อที่สะสมอยู่ในจิต ที่จะต้องอาศัยการทนุบำรุงเพื่อที่เจริญเติบโต ผลิดอกออกผลเป็นปัญญาระดับขั้นต่างๆ ที่รู้ความจริง จนสามารถที่จะดับกิเลสได้ เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุด